สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เอฟ ซี ขับรถไป ตีกอล์ฟนะคะ ก็ก็เลยเห็นอะไรแปลกๆ เด็กสามคน นั่งอยู่บนรถแทรกเตอร์นี่นะคะ ก็เลย คิดว่าทำคลิปให้ทุกคนได้เห็นดีกว่าว่าชีวิต เอ่อคนเยอรมันเป็นยังไงนะคะ ไปแล้วรถเลี้ยวไปแล้วนะคะ ก็บ้านเพื่อนเนี่ยค่ะ เขาขายดอกไม้ เป็นเพื่อนกัน ก็ถือว่าเออ ได้เห็นอะไรแปลกๆเนาะ เอ่อในคลิปนี้นะคะ วันนี้อากาศโล่งปกติ พบกันที่เก่าเวลาเดิมนะ กับ Sumalee บุญชัยเหมือนเดิมนะคะ บางทีก็เออ ถ้าว่างๆเนี้ยก็อยากจะทำคลิปให้ทุกคนได้เห็นเนาะว่าเยอรมันตอนอากาศดีๆ เราได้เห็นอะไรบ้างนะคะ อากาศไม่ดีเราก็ได้เห็นอะไรบ้าง อยากให้ทุกคนรู้ว่า ชีวิตความเป็นอยู่ของผู้หญิงไทยในเยอรมันเนี่ยมีความเป็นอยู่แตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะรถที่นี่ก็เขาไม่กล้าแซงหรอกค่ะ คนที่นี่นับถือกฎจราจรมากนะคะ ก็ แอดมินจะไปตีกอล์ฟอันเนี้ย เลิกงานแต่วันนะคะ เลิกงานสี่โมงยี่สิบ เลยฉวยโอกาสขับรถออกมาตีกอล์ฟแล้วก็ ทำคลิปวิดีโอด้วยนะคะ เห็นไหมคะอากาศดีๆแบบนี้คนที่นี่จะขี่จักรยานกันเยอะแยะมากมายนะคะ ขี่จักรยานหนึ่ง เพื่อที่จะให้ตัวเองได้มีโอกาสได้ออกกำลังกายนะคะ ไม่ได้จำเป็นที่ว่าคนไหนไม่มีรถยนต์ก็ขี่จักรยานไม่ใช่นะคะ เพราะว่าคนที่นี่มีมีรถกันเกือบทุกบ้านนะคะ แต่ว่าการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะสำหรับคนเยอรมัน คือทุกคนควรจะออกกำลังกายเพื่อให้สุขภาพได้รับแสงแดดนะคะ วิตามินดี การที่เราได้รับวิตามินดีเนี่ยจะฆ่าเชื้อโควิดได้ด้วยนะคะ ก็มีผลดี โอ้โห ขาสวยมากเลย คนนี้ขี่จักรยาน เรนราดจักรยานอันนี้นะคะ ขี่เร็วมากเลย ค่ะ แล้วก็ให้ขี่บนท้องถนนธรรมดาแบบนี้นะคะ ล้อมันเล็กนิดเดียวเอง ประเทศไทยเราก็มีนะคะ ทางซ้ายมือนะคะที่มานนก็จักรยาน เพราะช่วงนี้คนจะขี่จักรยานเล่นกันเยอะมากเลย ค่ะ ใครๆก็อยากจะมีได้รับอากาศสดชื่น แอดมินไม่มีจักรยานนะคะทุกคน แอดมินไม่มีจักรยาน แต่ว่าแอดมินก็ไปตีกอล์ฟ แล้วก็มี สกูตเตอร์นะคะไฟฟ้าเล็กๆสำหรับขี่เล่น เห็นไหมคะเนี่ย มอเตอร์ไซค์เขาก็ขี่จะขี่ขี่เล่นกัน อากาศก็ สิบแปด องศา สิบเก้า องศาระหว่างนี้นะคะ ก็เลย ขอเลิกงานแต่วันไป ให้เติมวิตามินให้ตัวเองบ้าง ให้ผิวเราคล้ำบ้าง ให้ผิวเราได้รับแสงแดดบ้าง แอดมินก็ไม่ได้ไปตีกอล์ฟนานแล้วเนาะ วันนี้ก็เลยฉวยโอกาสนะคะ ก็ ท้องฟ้าสดใส อากาศสดชื่น ช่วงเทศกาลไม่มี มีแต่ช่วงที่เขาจะปิดช่วงเอ่อ โรคอันนี้หรือเปล่านะที่เป็นกันอยู่ทุกวันเนี้ยอะไรล่ะ นั่นแหละ บางคนก็บอกว่า เอ่ยชื่อไม่ได้นะเดี๋ยวช่องโดนปิดอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้เราเอ่ยไปเต็มที่แล้วนะ ไอ้โคโคนี่แหละนะโรคนี้แหละ บางคนก็บอกว่าเดี๋ยวช่องโดนปิดอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ก็ก็เปิดก็นะ ก็พูดไปแล้วอะลบไม่ได้แล้ว <laughs> แอดมินไม่ได้กลับไปลบคลิปหรอกค่ะแอดมินก็ปล่อยไปงั้นแหละเพราะว่า เขาคงไม่เป็นไรหรอกว่าเราไม่ได้พูดเต็มหมด ตรงนี้เขาให้ขับห้ามเกินห้าสิบแต่ว่าแอดมินก็ขับมาหกสิบเพราะว่าข้างหน้าก็หกสิบ คือถ้าเราเห็นกล้องเนี่ยเราก็ยังสามารถเบรกทันได้นะคะแต่ถ้าเร็วกว่านี้ก็ถือว่าเอออันตรายแล้วค่ะ เพราะว่าจะทำให้ผู้อื่นเอ่อได้รับผลกระทบจากเราด้วย นะคะ ตรงนี้เป็นป่าช้านะคะเขาเรียกว่า Friedhof ขวามือเนี่ยของซังอานอย เป็นป่าช้า หลุมศพสวยค่ะหน้าร้อนนะดอกไม้บานสะพรั่ง ป่าช้าที่เยอรมันไม่น่ากลัวเหมือนที่ประเทศไทยนะคะ ป่าช้าที่เยอรมนีสวยงามสดใสดอกไม้เกลื่อนกลาดบานสะพรั่งค่ะ เพราะว่าเป็นหลุมฝังศพฝังเป็นๆตัวเป็นๆนะคะไปใส่ในนั้นค่ะแต่บางบางที่บางคนก็ จะฝังโดยการ เอาศพไปเผาก่อนแล้วก็ใส่โกศนะคะอ้วนเนี่ยที่เขาเรียกกันนะ Feuerbrennen แล้วก็เอาอ้วนเนี่ยมาใส่ในโกรธแล้วก็เอาไปใส่ในช่องเล็กๆหลุมเล็กๆเนี่ยค่ะ จะถูกหน่อยแต่ถ้าหลุมใหญ่ๆเนี่ยบางคนแบบ ทั้งครอบครัวเลยเงี้ย จะมีการตายห่างกันประมาณห้าปีประมาณนี้นะคะก็สามารถเอาไปฝังซ้อนได้เพราะว่าถือว่า หลายๆส่วนของร่างกายได้ ย่อยสลายไปเป็นดินไปอะไรแล้วนะคะแต่ถ้าตายแล้วก็ไปเอาใหม่นี่ฝังใหม่สดๆนี่เขาไม่ไม่ให้ฝังอะคุณต้องไปหาหลุมฝังใหม่ นะคะถ้าคนตระกูลใหญ่โตเนี่ยหรือว่าคนมีฐานะเนี่ยเขาจะเขียนว่าเป็นครอบครัวนี้แล้วเขาก็จะฝังศพที่นั่นเลยค่ะเป็นครอบครัวใหญ่เลย นะคะเป็นครอบครัวใหญ่ อ่าจักรยานอันนี้ขี่บนนี้เลยเหรอคะ รถจักรยานไฟฟ้าคนผู้ชาย นะคะขี่บนนี้เลย แอดมินก็ว่าคุยมาตั้งนานแล้วเพิ่งคุยได้ หกเจ็ด นาทีเองเหรอเนี่ย เราก็กลัวว่า เอฟ ซี จะเบื่อเนาะ ก็คือคอนเทนต์ของแอดมินก็คือหนึ่ง เน้นเรื่องการนวดเรื่องนวดไทยสปาแล้วก็เน้นเรื่องกิจวัตรประจำวันสบายๆของคนไทยในเยอรมันนะคะก็นวดอย่างเดียวเรียนอย่างเดียวมันก็น่าเบื่อเนาะมันก็ต้องมีอะไรออกมา นิดๆหน่อยๆแหวกแนวบ้างนะคะ ก็อยากให้ทุกคน ได้เห็นเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะแอดมินจะเน้นเรื่องเอ่อนวดไทยสปานะคะ คือ wellness นะคะ ถ้าพูดง่ายๆก็คือ wellness นะคะ เพราะว่าชอบอาชีพของแอดมินก็คืออาชีพนี้ด้วย แต่ก็กำลังจะสั่งทำคลิปอยู่ เดี๋ยววันหน้าจะมามีการนวดแก้อาการห้าท่านะคะ ใครที่ยังไม่เคย เรียนมาก็อาจจะเข้ามาเรียนในในคลิปของครูก็ได้นะคะ ก็ เป็นวิทยาทานให้ทุกคนได้เข้ามาเรียนรู้ศึกษาฟรี ไม่ได้ไม่ได้ห้ามใครนะคะ ก็เลยคิดว่าทำคลิปไว้ก็ดีเหมือนกัน ค่ะ แต่ถ้าท่านใดที่ คิดว่าเออชอบสไตล์แบบนี้ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากช่องด้วย นะ ติดตามแอดมินแล้วก็แอดมินก็จะมีอะไรมาเรื่อยๆ ชอบบ้างไม่ชอบบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะอะไรเราไม่สามารถที่จะชอบอะไรได้ได้ทุกชิ้นนะคะ อันไหนชอบเราก็ดูกันให้จบ อันไหนไม่ชอบเราก็ดูกันให้จบ แล้วก็มีแค่สองอย่างนี้แหละค่ะ <laughs> ชอบไม่ชอบก็ดูให้จบนะคะ เอฟ ซี ที่รัก ค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย ตรงนี้สวยไหม มีเขียว มีเหลือง มีมีเกลา เกลาบ้านเราอะไรล่ะ ทุมๆหรือเปล่า คือดอกไม้สีเหลืองคือดอกดอกรับส์นะคะ รับส์เนี่ย ปกติเขาจะปลูกไว้สำหรับ ทำน้ำมันนะคะ แต่บางช่วงนะคะ ชาวไร่ชาวนาที่นี่จะปลูกไว้เพื่อไถกลบเพื่อทำปุ๋ยนะคะ เปลี่ยนหน้าดิน ค่ะ คือดินที่เนี่ยที่เยอรมันเนี่ยจะไม่ค่อยเสียค่ะ เพราะว่า เอ่อชาวไร่ชาวนาที่เนี่ยเขาไม่ค่อยใช้สารเคมีค่ะ เขาใช้สารมูลสัตว์อะไรเงี้ย ห้องน้ำที่ไปสูบมาอะไรเงี้ยนะ ใช้ใช้ประมาณนั้น ผลิตภัณฑ์ที่นี่ก็ออกมาดีคือ อาหารที่ประเทศเยอรมนีนะคะ จะมีความปลอดภัยสูงด้านเอ่อเอ่อเอ่อยาฆ่ายา ยายา นะคะเรื่องเรื่องยาเนาะบ้านเรา ยาเร่งเจริญการเติบโตหรือว่ายาฆ่านะคะ จะเป็นอย่างนั้น ค่ะ ก็ถึงสนามกอล์ฟแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็จะเห็นนะคะ ทุกคนเล่นกอล์ฟกันอยู่ ข้างนอก คนเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แอดมินก็ไม่ได้มาหลายอาทิตย์แล้วสามอาทิตย์แล้วมั้งเนี่ย ขี้เกียจเข้ามา บางทีก็ขี้เกียจนะคะ เราก็ไม่ใช่ว่าจะมีอารมณ์มาตีกอล์ฟตลอดบางทีถ้าเราทำงานเนี่ย เราก็ลืมไปเลย อยากทำงานนะคะ วันนี้ลูกค้าน้อยอากาศดี แอดมินก็เลยฉวยโอกาส โดดโดด